ลาบลาบลาบพื้นเมืองล้านนา ลาบหมูลาบควายลาบปลามาเจิญมามากินลาบ
ปีนี้จากกงสุลจีนค่ะประจำจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ส่งเข้าประกวด
มาเมื่อนานน้อยบ่นานกินกันม่วนใจ ลาบซ้ายลาบเหนียวจะลาบเดียวก็ได้ดังใจ กินลาบต้องกินอย่างดีเห็ดน้องบะหมี่มาสั่นหัวใจ กินลาบมันคือศักดิ์ศรีกินลาบพื้นที่ต้องลาบจีควาย ขอเสียงคนมักลาบเลยครับ ลาบมันมีหลากหลายลาบหมูลาบควายรวมถึงลาบปลาลาบไก่ลาบเป็ดก็มีสปาคนกินแห่งเมืองล้านนา ข้าวแกงผักชีผักผักชีหอมสวนล้านนา ผักไผ่ผักกระตองก็มากินลาบล้านนามันม่วนใจ ลาบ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 พื้นเมืองล้านนา ลาบหมูลาบควายลาบปลามาเชิญมามากิน
และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านกงสุลสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ ท่านกงสุลญี่ปุ่น ท่านกงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศฝรั่งเศสนะเจ้า ท่านผู้จัดการเซ็นทรัลนะคะ ถ้ามามีเซ็นทรัลวันนี้ก็จะมามีงานดีๆแบบอี้เจ้า ออกมาใจเลยเจ้าบานปะกะเปิมอย่างเลย เพราะว่าทำเรื่องลาบมาเมินแล้วเจ้า วัตถุประสงค์ของชมรมผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดเชียงใหม่เฮานะคะ เขาเล็งเห็นถึงวัฒนธรรมประเพณี มรดกตกทอดที่พ่อแม่พี่น้องเฮามีเชียงใหม่เฮานะคะ เวลามีงานมงคล หรือต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะเจ้า จะมีอาหารลาบลาบคั่วของเฮานะเจ้า ขึ้นบนโต๊ะทุกตีเจ้า อันนี้คือความภาคภูมิใจและข้าเจ้าในฐานะที่เป็นประธานจัดในปีนี้นะเจ้า ข้าเจ้าเห็นว่า ทางรัฐบาลเนาะเปิ้นส่งเสริมว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ข้าเจ้าก็ว่าลาบล้านนาเขาเนี่ย ถ้าส่งเสริมแต่แต่ภายในบรรยากาศล้านนาแล้วก็คนเมืองในสโลแกนปีนี้ที่เฮากึดกันนะเจ้า มากินลาบแต่งกายพื้นเมือง แล้วก็อู้กำเมืองกัน เพื่อรำลึกถึง คนชาติล้านนาของเฮาไปกันนะเจ้า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอะเจ้า ดังนั้น การแข่งขันในวันนี้นะคะ ที่เราจัดกันนะเจ้า มันจะมีแข่งลาบหมู ลีลาลาบ ลีลาลาบนี่ถ้าใครมาแน่จริงนะเจ้า เนี่ยบ่ได้เจ้าลองได้เลยที่ตะกี้พระเจ้าลองซับลาบบ่ได้ยังข้างสองข้างซับบ่ได้สามัคคีกันเจ้า แล้วก็จะมีการจัดผักกับลาบ ซึ่งผักกับลาบนี่เป็นสมุนไพรที่จะให้ประโยชน์คุณค่าทางอาหารเยอะ วันนี้เราได้จัดนิทรรศการตัวในเจ้า ซึ่งในช่วงระยะหนึ่งด็อกเตอร์อาจจะมาคุยให้ฟังว่า คุณค่าของการจัด ไอ้ทำอาหารลาบกับผักกับลาบนี่เป็นใดนะเจ้า จากสวนพฤกษศาสตร์ สิริกิติ์ที่แม่ริมเจ้า ซึ่งท่านทำวิจัยเรื่องนี้มาตลอดและทำเป็นเล่มแจกนะเจ้า ในโอกาสนี้นะเจ้าถือว่า เป็นโอกาสที่ พระเจ้าว่าเมื่อกี้ฮ้อนเดี๋ยวนี้ดวงอาทิตย์ขึ้น พระเจ้าก็เลยอู้กับท่านผู้จัดการเซ็นทรัลแอร์พอร์ตว่าปีนี้เฮาอย่ามาโชคดีเฮาได้เต็นท์ ท่านคือเต็นท์เฮาแล้วก็พอฝนตกเหมือนโปรยโปรยน้ำมนต์ให้พระอาเจ้าบ่ได้รุนแรงอย่างเฮาก็ยังทำกิจกรรมได้อยู่ เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสดีในวันนี้นะเจ้า ก็ขอเรียนเชิญ ค่ะ ให้ให้ท่านประธานนั้นได้กล่าวเปิดงานแข่งขันลาบเมือง
ค่ะ ค่ะ
เทศกาลลาบเมืองหกแปดนะเจ้าครั้งที่ห้า
ประธานการจัดงานเทศกาลลาบครั้งที่ห้าในครั้งนี้คุณทองพันธ์จงเลิศยิ่งเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าขอ
หยกมีความ หยกคือ กชพรเวโรจน์นะคะเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรนะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ฟังกล่าวรายงานที่ชมรมสื่อมวลชนอาวุโส จังหวัดเชียงใหม่ผู้จัดเทศกาลลาบเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ห้าโดยมีนโยบายส่งเสริมนะคะศิลปะวัฒนธรรมประเพณีการรับประทานอาหารพื้นเมืองการแต่งกายพื้นเมืองการอู้คำเมืองเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามซึ่งข้าพเจ้าเองนั้นก็จะให้แบบว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนศิลปะประเพณีวัฒนธรรมของเชียงใหม่มาโดยตลอดเป็นเวลาก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะตั้งแต่สมัยเรียนซึ่งมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ช่วยในทุกๆกิจกรรมของทางจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือของเรานะคะและก็จะยังคงช่วยเหลือสนับสนุนทุกๆกิจกรรมของพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านและประชาชนทุกฝ่ายตลอดจนทุกหน่วยงานของรัฐบาลและหน่วยงานของเอกชนตลอดไปนะคะณ บัดนี้ได้เวลาเป็นฤกษ์เป็นมงคลแล้วข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันเทศกาลลาบเทศกาลลาบเมือง สองห้าหกแปด ครั้งที่ห้า ณ บัดนี้ค่ะ
เรานับจากห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ เทศกาลลาบเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ลาบลาบลาบพื้นเมืองล้านนา ลาบหมูลาบควายลาบปลามาเจิญมามากินลาบ
อันนี้จากคนสนจีนค่ะประจำจังหวัดเชียงใหม่คุณภูมิส่งเข้าประกวด
มาเมื่อนานน้อยกว่านานยังมุ่นใจ ลาบควายลาบเหนียวลาบเดียวก็ได้ดังใจ กินลาบต้องกินอย่างดีเอ็ดน้องบะหมี่มันถูกใจ กินลาบมันคือศักดิ์ศรีกินลาบดีต้องลาบจีน ขอเสียงคนมักลาบเลยครับ ลาบมันมีหลากหลายลาบหมูลาบควายรวมถึงลาบปลา ลาบไก่ลาบเป็ดก็มีสปะคนแห่งเมืองล้านนา ข้าวแกงผักผักชีหอมหวนล้านนา ผักกระบองก็มากินลาบล้านนามันโมนใจ ลาบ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 พื้นเมืองล้านนา ลาบหมูลาบควายลาบปลามาเจิญมามากินลาบ เพลงลาบล้านนาครับมอบสำหรับเทศกาลลาบวันนี้โดยเฉพาะ มักลาบหมูลาบตึงลูกเอาแท้นามีตึงมาแก้วมันคอมาแพ้นั่นน้องเดียวกินแท้นา สังพงกับมักลาบตามาเพียก็มาป่าซอยลำแท้ สังพงมันก่อนนะแกมักลาบแต่แต่ลาบดี จนมามีก็กินลาบไปกัน จะจงจะรวยรถฟ้าพอถึงเวลาจบลาไปลำลาบกินลาบต้องน้ำดำแห่งเมืองล้านนาลาบลาบควายลาบปลาคือลาบล้านนาบ้านเฮาลำใจ ลาบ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 พื้นเมืองล้านนา ลาบหมูลาบควายลาบปลา
ห้ามแสดงห้ามแสดง
ลาบลาบลาบพื้นเมืองล้านนา ลาบหมูลาบควายลาบปลามาเจิญมามากินลาบ
กองเชียร์กองเชียร์บนเวทีได้กองเชียร์